อุ้ยพี่น้อง
เป็นกลุ่มเลย ปลาบักหน้า
อุ้ยปลาย้อน
ปลาบักหน้าสามปลาย้อนตัวหนึ่งเอาบักหน้าก่อน
เห็นอยู่บ่นั่น
ปนเอียงอู้นั่นปลาย้อนพี่น้อง วันนั้นได้กินลงมาแล้วกินลงมาแล้ว พี่น้องได้ปลาย้อนใส่เบิ่งกันนะกันนะ พี่น้องได้ปลาย้อน เห็นว่าปลาย้อนไม่ติคือปลาเสียมเนี่ยเอา สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะ อยู่ไอ้บ้านน้องแกงครับสะพานบ้านน้องแกงว่างเง่าครับพี่น้อง ทีมงานลงไปก่อนแล้วไปเบิ่งเลยนะครับพี่น้อง สะดุ้งการเก้าแล้วครับพี่น้อง2 เส้นเคิง8 ศอกครับพี่น้อง ทีมงานลงยกเรียบร้อยแล้วคุณครับบ่รู้ได้บ่ได้ ผมก็เพิ่งยางลงมาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งแล้วนะครับ มายกกินน้ำซี่ครับพี่น้อง คุณ ทีมงานยกทวนๆอยู่พี่น้องบ่รู้ว่าได้บ่
สวัสดีครับ พอได้อยู่
พอได้แล้วสินะ
โอ้ยปลาคอโดด
เดี๋ยวมันก็มาโดดเข้าสะดุ้ง <laughs> คันประคอเขาสะดุ้งมันสิทันมันบ่
สวาเด้อ
อุ้ยปลาแก้วแม่ ขาวพากเลยพี่น้อง ปลาแก้วมันสิเข้าอัน2 เส้นเครื่องได้จังได๋ มื้อเช้าไปเอาเส้นหนึ่งมายกบ่ล่ะ
โอ้ยบ่
ยกบ่ขึ้นนี่เนาะน้ำไหลไปนี่เนาะ
น้ำไหลก็ดอกไปสิยกขึ้น แป้งหน่อย
ไก่แป้ง
โอ้
ปล่อยพี่น้อง
โอ้ย ปล่อยไป ป้องกันตัวเอง
เขาเจ้าแจกหน้ากากเขาเจ้าก็เลยประกาศให้มาเอาหรือเปล่า แจกหน้ากากอนามัยนะครับป้องกันโควิดตัว โอ้ยพี่น้องคือบ่ค่อยเข้าปานใดวะ
เออจังใหญ่
ยับไปข้างหน้านี่บ่
นั่นมันบ่อนอยู่หั่นเลย
เดี๋ยว
นั่นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ ยกจากอีกจัก 4-5 บาท ลงไปเพิ่น ยกให้มันหมาน
คุณแม่ยกขึ้นแม่ปลาแก้วแตกพากๆอยู่
ตึกอยู่ผู้เดียวก็หมานอยู่เด้ บัดกล้องมาเขาบอก อิหยัง
หืม
นั่น นั่น
ปลาวักหน้าน้อย
เอาหน้าน้อยพี่น้อง มันคือคำเร็วจ้ะ
อืม
ฝุ่น เป็นบ่อปลาบ่อนนี่
อยู่ไส
ตั้ง
ค่ำๆปลาแล่นดีเด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันสิแล่นมาทางสินนี่บ่
มาน้ำขอบนี่ล่ะ
มันสิไปกลางๆซะ
มันก็แล่นมาขอบๆนี่ล่ะมากินผักนางห้างหญ้า
พี่น้อง
เขาอยู่เขาอยู่ อุ้ย
นั่น
ปลาแปบ ปลาซอย แล้วก็ปลาบางหน้าน้อยพี่น้องสามอัน
ฝนกำลังสิมา เฮ้ย
ไปอ่ะปลาหน้าเอาปลาหน้าเขาดีวะ ตกแรงตกคำๆมาเขาดีครับพี่น้อง ได้ปลากระแยงนะ ไปปิ้งให้หมากินไหม
คนบ่กินบ่
คนกินไข่
คนกินไข่
เอาซีนให้บักทองแดงกิน
อุ้ยพี่น้อง
เป็นกลุ่มเลย ปลาบักหน้า
อุ้ยปลาย้อน
ปลาบักหน้าสามปลาย้อนตัวหนึ่งเอาบักหน้าก่อน
เห็นอยู่บ่นั่น
ปนเอียงอู้นั่นปลาย้อนพี่น้อง วันนั้นได้กินลงมาแล้วกินลงมาแล้ว พี่น้องได้ปลาย้อนใส่เบิ่งกันนะกันนะ พี่น้องได้ปลาย้อน เห็นว่าปลาย้อนไม่ติคือปลาเสียมเนี่ยเอาแต่ว่าเงียงมันนี่สุดยอดเลยพี่น้องพิษไผ่สุดยอดเลย หักเงียงก่อนก็ได้หักเงียงก่อน
โอ้ย
ถึกปะ
โอ้ย
ก็บอกว่าเงียงมันเจ็บจังสิ ทีมงานถือปลาย้อนปลา
โอ้
เจ็บก็ปลากระแยงหุ่นเด้อ ปวดยืบยืบขึ้นมาแล้วดิ ปวดบ่ทีนี่
ปวดเลย
นั่นแล้ว สูสีแล้วกันแล้วก็ปรากฏ พากกันเป็นปลาแก้วแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้อง
พี่น้องเป็นกลุ่มเลยนี่ เอา โตหันไปใส่เอ้ย
โอ้
เสียสองตัว เอาโตหันไปใส่วะ ได้ปลาบังหน้าตัวหนึ่งรูดไปเอารูดเองได้วะ มันเป็นสะดุ้งขาดบ่เนาะบัดนี้สิได้ตาบสะดุ้งได้บัดนี้พี่น้อง
ไม่ครับ
ไม่ได้ขาดรูดไปใส่วะ
ตัวน้อย
ห้วยแม่นอยู่บ่ใหญ่เติบอยู่ดิบ่หั่นน่ะ ห่วยคือสิบ่ได้ย้ายดอกเด้อพี่น้องบัดนี้อยู่นี่ล่ะ เข้าดีคักซะ ที่แรกว่าสิย้ายขึ้นไปเทิงๆพุ่นจักหน่อยพี่น้อง
อิหยัง
นี่เด
เฮ้ย้
ปลาซอย
ปลาสร้อย
ตรงเทิงเลยได้กินออกมาอู้ปลาหยังนี่มาใหม่ปลาหางเหลืองอะปลาหยังอะ
ปลาขาว
แม่นอยู่หรอ
ปลาขาวซื่อ
หางเหลืองปล่อยซะน่ะ ปลาหางเหลืองปลาขาวหางเหลือง ปล่อยพี่น้อง
ตัวน้อยครับ
เฮ้ยปลากระแยงไหมคือเงียบแต่ว่าปลากระแยงไหม
ทำล่ะ ทำเร็วหก
เข้ามาคำเด้ คลิปนี้มาคำพี่น้อง แม่นบ่
พี่น้อง
แม่นบ่ อุ้ย
ปลาของนายอีกแล้ว
อ๋อใส่เดียวกันเลยวะเนาะ โอเค
ตัวใหญ่ๆมานี่นะ
ยกไปยกมาก็สิพอหีบล่ะพี่น้อง
อุ้ยปลาของง่ายอีกแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่าบังหันอีกสิลงมากันนะ
ปลาง่ายอีกแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่แท้ โอ้พี่น้อง โอเคเลยได้อีกจัก2ตัวเด้อฝั่งนั้น <laughs> มาคักมาคัก ต่อพี่น้องโอ้แต่ว่าสิค่ำหลายเห็นบ่มาค่ำหลายเฮา เวียกหลายพี่น้องเข้าสวนเข้าหยัง สวนก็เห็ดเผิงออกแล้วล่ะวะ เดี๋ยวทีมงานสิถ่ายลงช่องทีมงานดอกพี่น้อง
อืม
เอาอยู่บ่ ปลาหางเหลืองบ่ดอก
ไปแล้วพี่น้องมันตัวน้อย
ปลาหางเหลืองปลาขาวหางเหลืองอ่ะพี่น้อง ปลาหลังบากอ่ะเพิ่น
ปลาลังขอ
จักก็เอิ้นไปหลายอย่างหลายแนว
ภาษาไทยอะปลาลังขอ
ทางนี้ละเอิ้นแต่ปลาขาวหางเหลืองปลาขาวหลังบัก <laughs> คันติดราคาหลังแล้วเด้อพี่น้อง ได้บ่เขาเจ้าได้บ่
เจ้ามาใส่ด่าง
มาใส่หรือมายาม
ใส่ เจ้ามาใส่ด่าง
บ่เข้าเลย สิค่ำแล้วเด้อพี่น้องย้านบ่โดนอยู่ดอกเด้อคลิปนี้ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นอยู่
เห็นก็แจ้งดีเด้
โอ้ยพ่อใหญ่กับยาย
เป็นจั่งใด
พ่ออั่นเลามาตัดหญ้านี่นะเออ
บ่ ผู้ใดพายยายบ่
ยาย
โอ้เก่งแท้วะ
เลามาใส่ด่าง
เออให้เลาใส่โลด เลามาเบิ่งลาดเลาให้เลาใส่โลด ได้อยู่ทำมาหากินให้เลาได้ทำมาหากินนำกัน
เอ้าอิหยังซั้นนี่
ปลาหลังบักปล่อยไปโลด เอ๊ะค่ำๆมาบ่เข้าเลยพี่น้อง
ค่ำๆมาบ่เข้า
นี่เห็นบ่เราต้องมาเที่ยงๆมาเที่ยงๆก็ร้อนๆเด้อพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยอดเอาเนาะอยากได้ปลา อยากได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งก็อดเอา
<laughs> อย่าหาย
พ่อใหญ่เลาเห็นเราอยู่บ่
อย่าหายกันเด้อสองเขา พี่น้อง
เฮ้ย
นอนเปมาเลย
เออมันคือบ่ค่อยโดดดีแล้วล่ะพี่น้องปลาสร้อยเด้หั้นพี่น้อง ย้านได้ลาพี่น้องอยู่ดอกมันค่ำแล้ว
เออถ่ายไปโลดถ่ายจนมันบ่เห็น
จั่งว่าล่ะ เบิ่งเท่าที่สิเห็นเท่าที่สิเบิ่งได้
อุ๊ย
หึ
ใส่
เอ้า มันมีรูขาดบ่มันหลุดหลายเที่ยแล้วเดะ
อ๋อ ขาดตัวน้อยมั้ง
ปลาหยังวะ แม่นตัวน้อยอยู่บ่
สองเฒ่าเขาได้สิฮ้ายกันเนาะ
หาอิหยัง
ใส่ด่างพายไปหั้นพายไปนี่อยู่ซั้น
มันเลิกเถอะบ่
เลิกเด้อ ก็บ่เลิกปานใดนี่ล่ะ
แม่นด่างอยู่บ่มันเราใส่แม่นด่างอยู่
ด่างด่าง ยาย งัดซ้ายงัดขวาอยู่
ยายเราก็เป็นผู้พายเนาะ พ่อใหญ่เราก็เป็นผู้ใส่เนาะ อิหยังล่ะอุ้ย
อุ้ย ปลาบักนาวอีกแล้ว
ปลาบักหน้า ปลาบักหน้าใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
พู้น อย่างงาม
โอ้ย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  ทีมงานฟีดออกตูมไปพุ่นมันเป็นแนว เฮ้ยปลาหางเหลืองคือหลายแท้วะ
ปล่อยเด้อพี่น้อง
ปลาหลังบักแหม ปลาขาวพองขึ้นโคกเลยพี่น้อง ปลาขับของ
อ๋อด่างใหญ่
ด่างใหญ่ก็สิใส่เอาปลาใหญ่หั้นแหล้ว
ซุมด่าง ขาแข็งๆเลยแหม
ด่างเอ็นหรือเปล่า
เออด่างเอ็นใหญ่
โอ้ยายเราเก่งเนาะ พายอยู่ไวๆอยู่ แต่ว่าอยู่ศาลเจ้าปู่คือบ่เห็นเลยสองตายายน่ะแหม พ่อใหญ่จ่อยๆกับยายเฒ่าๆ
เออ พ่อใหญ่อันนั้นเนาะ บ่เห็นเลามาขยับ
ที่เราเทปลาดุกเฮๆลงมา
เรือเลาก็นั่นจอดไว้เลยเดะ
มันบ่แม่นเลาไปแล้วบ่
บ่รู้คือกัน ที่ว่าเราเห็นอยู่มันอยู่ อั่น ใต้พื้นนะนั่นเรือเลานะ ที่เลาผูกเชือกไว้แต่กี้
ผัวจ่อยๆเมียอ้วนๆเนาะเมียก็บ่อ้วนปานใดวะ ไปนำกันดีดี หึหึหึ ทันบ่พี่น้อง
ไส
เด้ปลาบักหน้าน้อย
บ่เอาเด้อพี่น้อง
ปล่อยบ่ บ่เอาจ้อย มันคือแทบๆๆๆคือแท้ซั้น
ตัวน้อย
ได้ปลาบักหน้าน้อยพี่น้อง
พ่อใหญ่เลาก็ขยัน ขยันตัวจริง
บ่เข้า
บ่ครับ
พายเขาพายเขา <laughs> พ่อใหญ่เลาบอกพายเขาพายเขา ใครอยู่เขาเจ้าบ่ด่ากัน
อืม
เอาอีแขมาแล้ว ยกแหม
โอ้ย
<laughs> ยกเอาขอนนี่เนาะ
บ่ล่ะ
ไปฆ่านั่นซะนั่นเอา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  เอาเอา
เออเป็นตาค่าเว้ย
บ่ฆ่าดอกบ่ฆ่าดอก ให้เทียบปานมานำขอนติ
แม่นอยู่
อุ้ยอีกจักบาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิลาพี่น้องแล้วเด้อค่ำแล้วเด้อครับพี่น้อง
อืม
ค่ำแล้วตอนนี้บ่แม่น5 โมงกว่าแล้วบ่6 โมงแล้วบ่จักติ
6 โมงแล้ว อืมลงมา
ย้านมันค่ำไปกว่านี้ย้านพี่น้องบ่เห็นนำหั้นนะ
ปลาคือบ่ตื่นแล่นลงมานี่วะ
นั่นเด้ลงมาอีหลีว่ะ เฮ้ยปลาบักหน้า
ตัวเดียว
ห่วยห่วยห่วยจักบาทเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิปิดแล้วเด้
ถึงแม้นว่าอยู่บ้านเราก็มันก็พอยกเล่นอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเดินทางมาทางไกล <laughs> ถือว่าบ่คุ้ม
บ่คุ้มแล้วเนาะมาไกลๆบ่ได้อิหยังเว้ย
แต่ว่าอยู่ใกล้นี่พอยกเล่นอยู่พี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ ไปลาพี่น้องซะ
คือเป็นตาเข้าแท้อีกเด้อีกบาทหนึ่งเพราะว่ามันเป็นตาปลากระแยงเขาคือหยังนี่เดะ
บ๊ายบาย
เป็นตาเข้าอีหลีเดะ อีกบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออมีพ่อใหญ่ ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปไส
โอ้เราก็มันเนาะ
แสดงว่ามันก็สิได้ปลาละปลาอิหยังล่ะไปเข้าของน้องซั้น
ปลาใหญ่อะเด้พวกปลาบึกปลาหยังนะ
ปานนั้นเลยบ่
เออ
เป็นตาเข้าเนาะ หั่นปลาอิหยังเหี่ยลงไปนะ
เออเนี่ยล่ะพี่น้อง
ปลาจอกแน่เลยโอเคพี่น้อง ครับผม กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้มันก็ค่ำแล้วพี่น้อง เราก็สิยกต่อจักหน่อยอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้อัดเด้อพี่น้อง ย้านมันมืดย้านพี่น้องบ่เห็นนำครับผม แต่ว่าทีมงานก็สิยกต่ออยู่ครับ โอเคเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เขาอยู่บ่ โอ้ยเขาอยู่ครับ
เฮ้ ย
เขาอยู่ครับพี่น้องปลาบักหน้า
ไปแป้ง
ไปแปง พู้น เอาพี่น้องเบิ่งวิวแล้วกัน น้ำซีสะพานวังยาวหนองแกง พู้นมีเรือลำหนึ่งกำลังหาปลาอยู่พู้นพี่น้อง เขาเจ้าก็ลองลงมาหาปลากัน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ